คำพื้นฐานชั้น ป.1 มาตราแม่กนชุดที่ 3 ฝึกอ่านคำพื้นฐานชั้น ป.1 มาตราแม่กน มาตราแม่กนคือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด นอกจากนี้ยังมีพยัญชนะที่ไม่ตรงมาตราเป็นตัวสะกดอีกด้วย ได้แก่ ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงเหมือนนอสะกด ไปฝึกอ่านกันเลยนะคะ ยืน ยออือนอยืน เย็น ยอเอะนอเย็น โยน ยอโอนอโยน ร้อน รออนอรอนไม้โทร้อน ร้าน รออานอรานไม้โทร้าน เรือน รอเอือนอเรือน ลื่น ลออือนอลืนไม้เอกลื่น เล่น ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น ว่าน วออานอวานไม้เอกว่าน เวียน วอเอียนอเวียน วัน วออะนอวัน สอน สออนอสอน สั้น สออะนอสันไม้โทสั้น เส้น สอเอนอเสนไม้โทเส้น พาน พออานอพาน หั่น หออะนอหันไม้เอกหั่น หุ่น หออุนอหุ่นไม้เอกหุ่น เห็น หอเอะนอเห็น หิน หออินอหิน อ่อน ออนออนไม้เอกอ่อน อ่าน ออานออานไม้เอกอ่าน อัน ออะนออัน อุ่น ออุนออุ่นไม้เอกอุ่น โอน อโอนอโอน อื่น ออือนออื่นไม้เอกอื่น จน จอโอนอจน ฝึกซ้ำย้ำทวนอ่านเก่งแน่นอนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ครูติงติง Channel จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะ